เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
พลเอกประวิตรไม่รู้นะคะและยังไม่ได้รับรายงานปมยิงกันในบ่อนยานพระรามสามตายสี่ศพค่ะส่วนเรื่องการเมืองการแก้ไขรัฐธรรมนูญขอให้เป็นเรื่องของกรรมาธิการส่งสภาติดตามรายละเอียดกับคุณณัฐพัฒน์พงศ์สุภาจินตภาค่ะ
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงเหตุการณ์ยิงกันในบ่อนย่านพระรามสามที่มีทหารและตำรวจรวมถึงนักพนันเสียชีวิตจำนวนสี่รายว่ายังไม่ได้รับรายงานปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสอบสวน ส่วนที่ยังพบบ่อนพนันกลางกรุงเช่นนี้ซึ่งสวนทางกับนโยบายของรัฐบาลนั้นจะต้องมีความเข้มงวดกวดขันเพิ่มขึ้นต่อไปพร้อมกันนี้พลเอกประวิตรยังกล่าวถึงกิจกรรมเสกคาถาผู้พิทักษ์ปกป้องประชาธิปไตยที่มีการสวมหน้ากากคล้ายตนเองว่าเห็นแล้วพร้อมย้อนถามผู้สื่อข่าวว่าแล้วไงส่วนการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์แนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะต้องประชุมและส่งเรื่องไปยังสภาอยู่แล้วส่วนพรรคพลังประชารัฐจะสนับสนุนหรือไม่ขอให้รอดูผลการพิจารณาของคณะกรรมาธิการก่อนและท้ายที่สุดจะต้องดูว่าสสเขาว่ากันอย่างไรพร้อมระบุว่าพรรคพลังประชารัฐกำลังคัดเลือกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนใหม่อยู่ณัฐพัฒน์ พงศ์สุภาจินภาผู้สื่อข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
อนุทินยืนยันชงครม.วันนี้นะคะแก้พรบยาเสพติดให้โทษเพื่อปลดล็อกกัญชาค่ะและก็ยอมรับว่ายังไม่คุยกับประชาธิปัตย์เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญติดตามรายละเอียดกับคุณณัฐลักษณ์ชัยคีรีค่ะ
นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าวันนี้จะเสนอร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่ พศ เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเพื่อผลักดันการใช้พืชกัญชาทางการแพทย์เพื่อเป็นการเปิดเสรีให้มากขึ้นให้ผู้ป่วยปลูกได้เพื่อรักษาโรคและให้ภาคเอกชนขออนุญาตปลูกได้ส่วนประชาชนทั่วไปหากมีสัญญาชัดเจนก็สามารถขออนุญาตปลูกได้เช่นกันนอกจากนี้นายอนุทินกล่าวถึงกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์ส่งสัญญาณว่าเห็นด้วยที่จะสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่ได้มาคุยกับพรรคภูมิใจไทยแต่ยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยรับฟังประชาชนอยู่แล้วแต่ต้องมีการพูดคุยกันกับพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งต้องฟังเหตุผลและหากจะต้องแก้ก็ต้องตามขั้นตอนณัฐลักษณ์ชัยคีรีผู้สื่อข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
เจ้าหน้าที่เตรียมตั้งสะพานแบริ่งนะคะเชื่อมถนนทางหลวงสายหนึ่งหนึ่งแปดเชียงใหม่เชียงรายค่ะที่ถูกน้ำป่าซัดขาด นายคมสันสุวรรณอัมพารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงผลกระทบพายุโซนร้อนซินลากูที่ทำให้น้ำป่าพัดสะพานข้ามถนนทางหลวงสายหนึ่งหนึ่งแปดเชียงใหม่เชียงรายนะคะในพื้นที่บ้านแม่หวานตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ขาดค่ะโดยบอกว่าแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่สองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำการซ่อมแซมเส้นทางแล้วค่ะพร้อมกับประสานขอสะพานแบรี่จากจังหวัดพิจิตรซึ่งก็จะเดินทางมาถึงในวันนี้และเริ่มดำเนินการติดตั้งในทันทีคาดว่าจะติดตั้งแล้วเสร็จและเปิดสัญจรได้ปกติในวันที่ห้าสิงหาคมนี้ส่วนผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ตรงกลางนะคะซึ่งในฝั่งของบ้านแม่หวานที่มีคนติดค้างอยู่ประมาณเจ็ดสิบคนส่วนฝั่งวัดพระบาทฟางแฟนค่ะมีอยู่ประมาณสองร้อยคนนะคะทางเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือคนส่วนใหญ่นำมาที่พักพิงในสถานที่ปลอดภัยแล้วเหลืออีกประมาณอีกหนึ่งร้อยคนค่ะก็จะเร่งช่วยเหลือซึ่งที่ผ่านมาก็นำอาหารเข้ากล่องนะคะลำเลียงข้ามน้ำไปให้คนที่ยังไม่สามารถออกมาได้อย่างไรก็ตามค่ะทางจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ได้ประสานแขวงทางหลวงเชียงใหม่แก้ปัญหาระยะยาวในจุดที่เกิดเหตุแล้วเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ซ้ำซ้อนแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN